จ้าสวัสดีจ้านี่ช่องพังโมมี่ด้วยจ้า โมมี่มีอ้อยหลายก็เลยจะเอามาฝากน้องตะวันน้ำจ้านี่
ค่ะวันนี้มาพบกับช่องทางตะวันนะคะ วันนี้พี่โมเม
เออก็เอาอ้อยมาฝากน้องตะวันจ้า
นะคะ อะไรเอ่ยในรถเข็นมาด้วยนะคะ เราต้องมาดูกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะพี่โมเมเข็นรถไถไม่เป็นเหรอ
จ้า มาเต็มเลยจ้ามาเอามาเต็มรถใส่เลยจ้าเอาอ้อยมาฝากน้องตะวันด้วยจ้านี่
นะคะพี่โมเมยกอ้อยมาฝากน้องตะวันด้วยนะคะ
น้องตะวันมากินอ้อยนะพี่โมแม่โมเร็วๆแม่โมก็คิดหอนน้องตะวันจ้าเรียกอ้อยมาฝากจ้า
พี่โมเมวิ่งเข้าหาเด็กเลยนะคะรักเด็ก
ว่าโมมี่เขาหัก สั่งหน่อยจ้าตัวเล็กๆเรียกอ้อยมาฝากก็มาหลินน้ำน้องตะวันน้ำจ้านี่
ลูกชายเรานะคะ ได้ได้อ้อยแล้วกินเลย
คิดหอดแม่โมบ่ตะวัน
อยู่กับแมงโมเม่อยู่หันนะลูก
กินอ้อยน้ำแม่โมเร็วๆ
เอา เอาหยาเนี่ยเนาะเคี้ยวมาให้กับพ่อกิน
มากินอ้อยน้ำแม่โมเร็วละ มากินอ้อยน้ำแม่โมเร็วแม่โม มาลูกมากินอ้อยเร็วละเร็ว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 
เดี๋ยวถึงน้องตะวันมันน้องตะวันขี้เลยค่ะ
ตะวันเห็นหยังแม่โมเนาะคิดหอดแม่โมบ่ตะวัน
เป็นทางพูดถึงตะกร้าที่ทางมัน
คิดหอดแม่โมแห้งเนี่ยแม่โมก็มากินอ้อยกับน้องตะวันเลยจ้านี่
ตะวันจับตูดแม่เขาทำไมล่ะลูก
ว่าแม่โมเขาเป็น ชอบฮักจ้างน้อยๆตัวน้อยๆจ้า ชอบรักเด็ก เขาย่างวนน้องตะวันอยู่จ้า
อร่อยไหมคะ โอ้โหลูกชายเรากินอย่างอร่อย
เสียบบ่น้อน้องตะวันอ้อยแม่โมหวานบ่น้อ
อร่อยครับบอกคุณตะวัน
ตะวันเขาก็บอกว่าอร่อยครับเขาว่า มันก็เหยียบกินอยู่จ้าเนี่ย แม่โมก็กินน้ำน้องตะวันจ้า อ้าวน้องตะวันเดี๋ยวอ้อยแล้วหนีแล้ว พากันกินอ้อยทั้งสองตัวเลยจ้า ตะวันเขาก็กินอ้อยอย่างอร่อยอร่อยเลยจ้า อ้อยแม่โม่เอามาฝาก ปกติเขาสิบ่ค่อยยืนอยู่นิ่งแม่จ้านี่แม่โม่มาหาเขาก็ยืนนิ่งเลยจ้านี่
ตะวันไม่ได้กินอ้อยนานแล้วนะเนี่ย โอ้โหมันก็อร่อย
ตะวันเขา หาแม่โม่ สิดูดนมแม่โม่บ่ตะวันนี่ ฮะสิดูดนมแม่โม่บ่ อ้อยจ้า ตะวันก็กินอะอ้อยแซ่บแม่โม่ก็แซ่บอ้อยคือกันเนาะจ้านี่ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยจ้า กำลังห่วงกินอยู่จ้าบ่ได้ สนใจไผ ตะวันก็บ่ได้กินอ้อยมาโดนแล้วจ้านี่ กินอ้อยเมโมเอามาฝากย่างแซ่บเลยจ้า เมโมก็กะหักน้องตะวันแห้งจ้า
จับแล้วจับน้องตะวันแล้ว
น้องตะวันหันหน้ามาหาเมโมในเร็ว
ไม่สนครับ
ตะวัน
อ้อย
กำลังแซ่บกำลังแซ่บ
กำลังเสียบ
เอาอ้อยพอเพิ่นกำลังปลูกเด้ท่านมีลำ อ้อยพอหรือ
คำเมิดอ้อยก็กะโง่งี้มาหาเมโมมี่นะ โง่มาหาอ้อยนะเมโมเลยบัดนี้ เมโมก็หักคิดหอดตะวันก็กระจับ
ตะวันกินอ้อยเก่งมากเลยนะคะ
ลูบหัวลูบตะวันอยู่จ้า ตะวันกินยางอร่อยอร่อยเลยจ้านี่เมโมก็เดินวนน้องตะวันอยู่จ้า
หาพี่โมเมเลย กินอ้อยพี่โม
กินยางอร่อยอร่อยเลยทั้งโมเมแล้วก็ตะวัน
ถ้าอิ่มเราจะหันตูดให้คอยดู
โมเมก็แย่งลูกตะวันกินแล้ว สิย่างไปทางใดอีกน้อโมเม น้องตะวันก็กินอย่าง อร่อยอร่อยเลยจ้า
คุณโมเมค่ะเอาอ้อยมาเลยค่ะ
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ subscribe ให้พังโมเมด้วยจ้าพอ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี ได้เบาบดีก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆจ้า เสียงแม่โม่ฮักกินอ้อยไหมจ้า อยากน้องตะวันก็ฮัก อย่างแสบเลยบัดนี้เนาะน้องตะวัน กินอ้อยเมโม่แสบบ่เนาะน้องตะวัน เมโม่เอามาฝาก เมโม่อ้อยมาฝากน้องตะวันจ้าน้องตะวันก็กินอย่าง อร่อยอร่อยเลยจ้า ตะวันห่วงอ้อยอยู่จ้าบ่ทันได้สนใจเมโม่เลย เมโม่ก็ กินกับน้องตะวันอย่างมีความสุขจ้า น้องตะวันก็กินอ้อยอย่างอร่อยอร่อยจ้า หันหน้ามาหาเมโม่เนี่ยเร็ว ตะวัน เมโม่สิย่างไปใส่นอนนั่น ตะวันก็ก็แย่งกันกับเมโม่อยู่จ้ะ แย่งกินอ้อยกัน
เราเราเมาไอ้บ่เหมือน
แม่โมก็ยืนกินอ้อยกับตะวันยังมีความสุขจ้า ตะวันเขาก็กินอย่างมีความสุขจ้าเพราะว่ามีมีหมู่มีเพื่อนมาหา แม่โมมาหาเป็นเพื่อน ยังแม่โมหักกินอ้อยดังกอบกอบกอบเลยจ้ะ กินหลายๆเด้อแม่โม บำรุงตัวน้อยๆน้ำน้อ ท้องเขาก็ใหญ่ขึ้นหลายแล้วจ้ะ น้องตะวันก็มาหาแม่โม ยังอ้อยกันกินอยู่จ้ะ ท้องเขาก็ใหญ่ขึ้นหลายแล้วจ้ะ เวลาตอนกลางเช้านี่ก็เถาะ
เอาพูดแล้วมาถ่ายคลิปแค่นี้ละถ่ายคลิปต่อก่อน
ลูกเขาสิดิ้นจ้ะ
ทันแล้วเลยเออเออเออ
น้องเขาก็ใหญ่ขึ้นหลายแล้วจ้ะ
คุณถ่ายคลิปคุณโผล่มา
ก็ยืนกินหญ้ากับน้องตะวันอย่างมีความสุขเลยจ้านี่ ขี้ต้มติดตามเฮโมมีละ
อร่อยมากเลยใช่ไหม
ตะวันกินอย่างเสบเลยจ้านี่อย่างอร่อยอร่อยเลยจ้า ไม่ได้สนใจเมโมเลย กินอ้อยอย่างเดียวเลยเนาะตะวัน
ตอนนี้ก็ที่ปลูกไว้ก็ตัดไปแล้ว
แม่โมมีอ้อยหลายก็เลยมาฝากน้องตะวันจ้า แบ่งกันกิน
นะคะเก็บไว้นะคะ
เพื่อน้องตะวันมี เอฟ ซี ที่ใจดีมากเพื่อก็ส่วนมากินอยู่จ้า ก็ส่วนเมโมมากินอาหารกินอย่างน้ำอยู่จ้า เมโมมีก็เลยเอาอ้อยมาฝากเพื่อนจ้า แบ่งกันกิน
พอบุเม่ตัดอ้อยจากไสมาจาก
ครับอำเภอสตึกครับ
ตัดมาจากสตึกจ้าเมโมตัดมาจากสตึกได้มาหลายก็เลยมาฝากน้องตะวันน้ำจ้า
สตึกครับ
แม่โมเมว่าได้มาเยอะนะคะก็เลยมา
จ้าก็เลยมาฝากน้องตะวันแบ่งน้องตะวันกินน้ำ เพื่อนน้องตะวันมี เอฟ ซี ที่ใจดีส่วนโมมี่มากินน้ำจ้า มีหยังกระแบ่งกันกินยังสี่ละจ้าวิถีชาวบ้าน มีน้อยก็กินตามน้อยเนาะน้องตะวัน เดี๋ยวมือหลังเมโมไปตัดมาอีกเดี๋ยวเมโมเสียมาฝากอีกจ้า
เก่งช้างเก่งมากเลย ช้างมันเชื่องนิ่ง
เขาชอบเด็กๆจ้ะโมมี
ชอบเป็นช้างโต พื้นที่ของเรานี่ไม่ค่อยเข้าใกล้น้องตะวันเท่าไหร่นะคะ ไม่รู้ว่าเขาชอบน้องหรือเปล่า
เขาชอบน้องตะวันจ้ะกันยืนกินเจ้ยเลย
น้องตะวัน
คือเขาหักกันกับน้องพ่อยน่ะจ้ะ
อยากที่น้องเพชรเขาก็ไปอยู่ที่อื่นมา
น้องตะวันก็จุกปากโมมี่ เขาหักแม่โมมี่จ้ะนี่
เขาก็มีความสุขความสุขของเขาอยู่ เขาเป็นสายเลือดเดียวกัน
แม่โมเม่ก็ฮักน้องตะวันจ้า
จับตูดแม่โมเมอีกแล้วนะคะ หายังลูก
ก็เดินอ้อมแม่โมเม่อยู่จาน แม่โมเม่ยับออกจากน้องแม่โมเม่ยับออกจากน้องตะวันเร็วๆ ตะวันก็กระเดิน หลอดข้อแม่โม่แล้วจ้ะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ subscribe ให้พังโมเม่ในเด้อจ้า
โมเม่เงี้ยโมเม่ก็ไม่อยู่ไกลเด้
แม่โมเมชอบไก่นะคะ
โมเม่โมเม่ไล่ไก่ อะไรแบบบดีขอโทษขออภัยน้ำเด้อจ้าพอ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี ทั้งหลาย
ตะวันก็เห็น
ก็ขอให้ฮักโมเม่ตลอดไปเด้อจ้า อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ subscribe ให้พังโมเม่เด้อจ้า เย่ง เย่งตะวันกินแล้วโมเม่เอาอ้อยมาฝากตะวันก็เย่งตะวันกินแล้วนะ ตะวันหิวอ้อยแห้ง บ่ได้กินอ้อยมาโดนแล้วจ้านี่หิวแห้ง
แม่น้องตะวันไม่ได้กินอ้อยอยู่แล้ว
นางวันน้องตะวันกินแต่หญ้าลีเปีย ตะวันเห็นอ้อยก็อยากอ้อยแห้งจ้านี่ ลืมกดแชร์กดไลค์ subscribe ให้พังโมเม่เนี่ยด้วยจ้าพอ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี ทั้งหลายจ้า ขอกับคำว่าสวัสดีจ้า